เข้ามาได้ยังไงอะ อ้า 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 โบราณได้ว่าไว้มีคฤหาสน์แห่งหนึ่งที่จะมีปีศาจอาศัยอยู่ในนั้นมันมีนามว่าเบะม่วงและผู้ใดที่ได้เจอตอของเบะม่วงแล้วล่ะก็จะไม่สามารถกลายเป็นผู้เป็นคนได้อีกเลย ไม่เอานะพวกเราออกไปจากที่นี่กันดีกว่าอะไรเล่านายกลัวงั้นเหรอทาเคชิ เฮ้อ ออกไปจากที่นี่เถอะนี่มันช่างน่าขำยิ่งนักทาเคชิผีน่ะมันไม่มีอยู่จริงหรอกนะ
I'm fast as fuck, boy.
เฮ้ยเฮ้ยฮิโรชิไปไหนมึง จานแตกอย่างนั้นเหรอ ประตูล็อกอะ
Why you bully me?
อ้าว เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันนะ ประตูมันไม่เปิดเลยฮะ ล็อกอีกแล้วเหรอมึงล็อกมึงล็อกเฮียอะไรหนาเนี่ย เฮ้ย อะไรอะ อยู่เฮ้ย อะไรวะ ทาเคชิ ทุกคนอยู่ไหนอะ ชิบหายแล้วเพื่อน อะ นี่ไงผมจำได้ว่าตรงเนี้ยห้องสมุด เฮ้ย ยังไง <laughs> กูเห็นมาแล้ว <laughs> มันเดินโฉบเข้ามา โอ้ยเหี้ยมันหายไปแล้ว ห้องนอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าไปเล่า กดเดมิด เย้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 ไปทางไปทางไหนไปทางไหน นี่เหรอ เหี้ยกูแอบด้วยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้วมันเห็น <laughs> อย่ามันเข้ามาได้ยังไงอะ อ้าอ้า อ้า ฟอร์มรัด save โอ้ยดี save ไปก่อนแล้ว ยโคตรเร็ว เดี๋ยวผมผมวิ่งขึ้นไปอ่ะวิ่งขึ้นไปแป๊บเดียวเองนะเว้ย อะไรอ่ะ ไปไปเอี้ยไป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 เฮ้ย อย่า อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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  ตูดตูดตูดกู เฮ้ยเฮ้ยหยุดสักที เฮ้ยก็จะเป็น ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเจี๊ยกเดี๋ยวเจี๊ยกเดี๋ยวเจี๊ยกยังไงยังไงอ้าอ้า นี่อะไรอ่ะ อ๋อนี่ไง
What the fuck is that?
เฮ้ยโอ้ชิตโอ้เฮ้ยก่อนไปอย่าไปยุ่งกู
Why are you gay?
เฮ้ยเฮ้ยนี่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 เฮ้ย อืมอืมไม่ได้แดกกูหรอกเฮ้ยไปดีกว่า ห้องอะไรวะเฮ้ยโอ้ โอ้มันมันดักอัดตูด เฮ้ยมันจะโกงไปหรือเปล่า เดี๋ยวนะ นี่ไง มุมเดิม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  ไปไปไป โอเค โอ้ห้องน้ำ โอ้ ถ้ามันเข้ามานะกูจบเลยไม่ตรงนี้เลยอ่ะ มันต้องโผล่มาอีกอ่ะเฮ้ยนี่ไงสัตว์ อย่าเพิ่ง เหี้ยอย่าเพิ่งกูเฮ้ยลงแล้ว ตามมาเปล่าตามมาเปล่าเฮ้ยเฮ้ยมันตามจริง จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อันแน่หายไปแล้ว โอเคครับ ใบหวยแล้ววะ สองสามเก้า โอ้ โอ้ไปดักไปดัก อ่าไอ้เหี้ยเอ้ยนานที่ผายเลยสัตว์ เฮ้ยน้อง ใครวะ โยชิ โอ้เธอปลอดภัยอย่างนั้นเหรอแล้วคนอื่นล่ะ ไม่รู้สิเราแยกกันไปอ่ะ มาด้วยกันดิวะไปด้วยกันไอ้ทำเหี้ยอะไรไม่ได้นี่หว่าไอ้สัตว์นี่ไง ฮะฮะ ไปไหนต่อทีนี้ จะแอบอยู่อย่างนี้จริงเหรอวะไปด้วยกันอุ่นใจกว่าไหมอะ เฮ้ย God damn it หยุด หยุดดิ ไอ้เหี้ยนี่ เอ้าเข้าได้แล้ว โอเค เฮ้ย เชี่ยนี่ ไม่อยากเชื่อเลยว่าปีศาจมันจะมีอยู่บนจริงๆบนโลกใบนี้อ่ะเว้ยด้วยทางออกมันถูกบล็อกไว้หมดเลยอ่ะเราติดอยู่ที่นี่แล้วอ่ะรถคนเลยแยกย้ายกันไปตามหาเถอะฉันจะไปเช็คชั้นหนึ่งนะ อืมกูเช็คหมดเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยมาจากไหนวะเฮ้ย มาจากไหนเฮ้ยพาไปหานางพาไปหานาง เฮ้ย น้องช่วยด้วย อย่าอย่าอย่าอ้าว มันจะตายไหมวะ โอ้ยเฮียหลบได้เนียนมากเลย มึงรอดได้ไงเนี่ย โอ้ โห ใจเย็นนะ เฮ้ยโอ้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 
Yeah, boy. You serious?
โหน่ากลัวชิบหายเลยมืดก็มืด อ่ะ
I'm fast as fuck, boy.
เฮ้ยอ้า โดนอัดตูดอีกแล้ว เราต้องเปิด มันปิดได้ไหมล่ะ อ่า อุ้ย โล่งใจ <laughs> ผมหวังว่ามันจะไม่โผล่มาอีกนะ เฮ้ย อะไร นั่นมันเสียงพิกาดีนะ ชั้นบนเหรอ ไปเช็คก่อนนะครับ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยโหไอ้เหี้ย เริ่มมามึงเอาเลยเหรอ เอ้า มีสองตัว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว <laughs> อะไรครับเนี่ย นี่จุก อันแน่ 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 แม่ เฮ้ย เราไปเช็คพิกาก่อนดีกว่า เฮ้ย มันเอาหมดอะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว ดูถูกมันมากเกินไป โอเค เรามาถึง basement แล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮียนี่ อย่า ไอสัตว์กูจุกจุดเดิมนะ นี่นี่จุดยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ไอสัตว์ อ๋อหยิบได้เลยโอ้ย เธอตายแล้วไม่ใช่หรอ ได้ไงเฮียเอ้ยโอ้ยน่ากลัวหมายเลยสัตว์แม่งขยายพันธุ์ เฮ้ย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 เฮียมันฉลาดอืมโอ้ยเฮีย ไอ้ผี Free Fire โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมล็อกประตูก่อนเดี๋ยวกลัวเข้าหลังเอ่อผมไม่เข้าใจอ่ะ ถ้างั้นเราเดินสำรวจกันดีกว่า เฮ้ย อ๋อนี่ไงคืออะไรอ่ะ อ๋อ เฮียอะไรกัน รหัสแก ตรงนั้นแน่เลย เอ้ยเป็นปลาเส้นอ่ะ เออ ผมว่านะ คือมันดูรอด ผ่านบาร์หรือเปล่า แล้ววาดซะน่ากลัวเลยเฮีย จริงด้วยเนี่ยห้าสามเจ็ดห้าสามเจ็ดเจ็ดอะไรวะ เจ็ดอะไรอ่ะ มันเป็นตัวเฮียอะไรวะนั่นอ่ะห้า สามเจ็ดศูนย์ ไม่ใช่ห้าสามเจ็ดหนึ่งไม่ใช่ สาม เจ็ด ห้า เฮ้ยเลขสี่เปล่าวะ
Stop it. Get some help.
เจ็ด หกอ่ะประตูห้องนั้นแน่เลย ฮะโอ้โหมึงเข้าไปแอบในนั้นได้ยังไงวะไอผี Free Fire นี่แม่ง ผมเริ่มกลัวแล้วมันต้องเป็นคฤหาสน์คนรวยแน่เลยวะ พอเลยเฮีย เฮ้ย ก็ได้เป็น อย่ามันจะหนีไปทางไหนได้บ้างวะ ทางนี้เหรอ
Yeah, boy.
อ่าเดินทะลุไม้ได้เฮียเกือบโดนเหลี่ยมแล้วกู โอเคครับ เฮียตกใจหมดสัตว์ จุดที่สาม
Surprise!
อย่าทำแบบนี้โอเคครับโอเค จำไว้นะครับชั้นสามเริ่มหลอนแล้วว่ะ
Surprise, motherfucker!
พ่อมึงไง มึงมุดมาทุกที่เลยหรือไงวะไอสัตว์ชิบหายแล้วห้องไหนปลอดภัยบ้างเนี่ย
Psych!
อ๋อ โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้ เฮ้ย สวยสวยสวย เกือบแล้วไอ้เหี้ย เกือบแล้ว เอาหมดเด็ด แล้วจะไปยังไงวะนั่นน่ะ
A few minutes later.
แค่เปิดก็ตันแล้วอ่ะมันมีอันไหนเปิดไปแล้วไม่ตันบ้างวะ เอ้าเหี้ยตกใจสัตว์คืออะไรวะ คงต้องห้องนี้แหละครับ เหี้ยตกใจหมดไอสัตว์ก่อนอื่นเลย มึงมาที่นี่ได้ยังไงวะถ้าเกิดว่าฉันไม่แนะนำให้ทุกคนมาที่นี่แล้วก็ทุกอย่างก็เป็นฉันเองอ้า อ้า ทาเคชิ อันนี้คืออะไรครับทำไมมันดันได้ ดันไปไหน แม่มึงไงเฮียตกใจหมด จุดไฟได้ไหมเฮ้ยได้นี่อุ้ยอุ่นใจแล้วมึงไม่มาอันนี้ใช้ได้ปะ เอา เอาเฮียแล้วเผาแล้ววะ อ๋อ งมชิบหายเลยเนี่ยนี่ผมเล่นมานานมากแล้วนะ โอ้ได้ด้วยนี่ เพื่อ โอ้บูสโตนนี่ไง เอาใช้ไม่ได้ อ่าใช่ว่ะ ผมอยากทำเกมด้วย อาร์ พี จี Maker บ้างจัง เอ้าโอ้โหภาพอุบาทตามากมึงทำอะไรเนี่ยโอ้แย่มากเลยอะ ไงอ่าแล้วกูไปดังเลือดตั้งนานกูเลือดทำเพี้ยไปเนี่ย รหัส รหัสเดี๋ยว ไปหารหัสจากไหนวะเนี่ยไอกระดาษเฮียนั้นปะวะ ใช่ไหม กระดาษแน่เลย นี่ไงสามหกหนึ่ง แล้วกูก็ต้องวิ่งกลับไปแล้วไปเจอผีนะไอสัตว์แป๊บนึงนะตรงนี้เนี่ยมันไม่มีที่ปลอดภัยอยู่แล้ว ลงไปปุ๊บ ต้องขวาว่ะ ไปก็ซ้ายจุกไม้เอาไป สามอะไรนะ ลืมลืม สามแล้ววะ สามหกหนึ่งโอเคจำไว้สามหกหนึ่งสามหกหนึ่งสามหกหนึ่ง สามหกหนึ่ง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  เพื่อน จะเล่นบันจี้จัมป์มันต้องผูกตรงเท้าไม่ใช่คอโถ่เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮียเดี๋ยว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 กูขอโทษกูขอโทษที่ล้อเล่นความตายของมึงกูขอโทษจริงๆไม่ได้ตั้งใจ ที่หมายแล้วผมเผลอเข้ามา วีน่ากลัวมาก น่ากลัวมากเลย